ตามข่าวกันต่อเลยนะคะ มาดูโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของเทคโนโลยีที่กำลังร้อนแรงตอนนี้ อย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า
ค่ะ
เอ ไอ นะคะ และล่าสุดเลยค่ะทาง SCBAM นะคะ คัดมาให้แล้วค่ะ สอง กองทุนหุ้นเทคโนโลยีนะคะ ที่รับโอกาสโตยาวพร้อมยกเว้นค่าฟรีค่ะ โดยทางคุณสุภรัตน์อารีวงศ์ Executive Director กลุ่มกลยุทธ์การตลาด และผลิตภัณฑ์การลงทุน บลจ.ไทยพาณิชย์ หรือว่า SCBAM นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนทุกภาคส่วนของโลกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน ภาคธุรกิจ และภาคอุตสาหกรรม ซึ่งปัจจุบันนะคะ โลกก้าวสู่ยุคเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มากขึ้น จากการนำมาใช้เพิ่มขีดความสามารถ เพื่อรองรับเทรนด์การเป็นธุรกิจของโลกอนาคต SCBAM มองว่ากลุ่มเทคโนโลยีที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น กลุ่มปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และกลุ่มระบบปฏิบัติการอัตโนมัติ เป็นกลุ่มที่มีโอกาสเติบโตได้ดีในระยะยาว จึงได้คัด สอง กองทุนรวมหุ้นเทคโนโลยีที่เติบโตได้อย่างโดดเด่น และสอดรับไปกับกระแสการเติบโตของธุรกิจที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อหาโอกาสสร้างผลตอบแทนสำหรับยุค เอ ไอ จัดแคมเปญพิเศษค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมการซื้อและสับเปลี่ยนเข้าให้กับผู้ที่ลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน SCBAM Fund Click ระหว่างวันที่ สาม เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Digital ชนิดสะสมมูลค่า หรือ เอส ซี บี ดี ไอ จี ไอ เน้นลงทุนหุ้นคุณภาพทั่วโลกที่ได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ในโลกนะคะ อย่างเช่น เอ ไอ Cloud Computing ไอ โอ ที Automation ค่ะ สอง ค่ะ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Robotics ชนิดสะสมมูลค่า หรือว่า เอส ซี บี อาร์ โอ บี โอ เอ นะคะ เน้นลงทุนหุ้นกลุ่ม Robotics ซึ่งครอบคลุมอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาการใช้หุ่นยนต์สมองกลปัญญาประดิษฐ์ และระบบอัตโนมัติในธุรกิจทั่วโลกค่ะ
เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมด้วยล่ะค่ะ จากทางด้านของ SCBAM นะคะ